ที่บังคับข้อเท้าเขาอะเออจริงๆเราไม่ได้เห็นถึงข้อเท้านะแต่ว่าได้ยินอะไรอย่างเงี้ยก็ลี่ก็แบบทำหน้าตาเลิ่กลั่กแล้วแบบทำไมอะเกิดอะไรขึ้นคุณเจออะไรก็ลี่ ว่าที่ข้อเท้าด้วยแล้วแต่ไม่ได้ลงหนีนะฉันก็ไม่ได้ว่า อยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ก็ไปแล้วอะไร
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิว กลับมาอีกแล้วนะครับผม เย่สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่เลยครับผม โอ้โห ผมนี่ รอคอยการมาเยือนของเฮียเขาเหลือเกินนะครับผม มาแล้วครับเพื่อนๆ กับ Wolf Predator นี่นะครับผมกับงาน Hiya Toys นะครับ ก็สำหรับอันนี้นะเพื่อนๆนะ ก็เจ้าหนังนะครับเอเลียนนะครับ วี เอส นะครับ Predator นะครับ Requiem ใช่ไหมครับ หรือว่า เอ วี พี ภาคสองนะครับ โอ้โห เพื่อนๆจ๋าผมได้มาแล้ว โอ้ย ผมรอคอยเขามานานแสนนานมากๆนะครับผม อุ้ยดีใจที่ได้ที่ได้เขามานะครับผมสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆนะเนี่ยนะครับ อันนี้แพ็กเกจด้านนอกนะครับ แค่แพ็กเกจเนี่ยผมก็แบบว้าวแล้วนะครับผมสวยจังเลยนะครับแพ็กเกจนะครับผมเด็ดสตีไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ก็แอบงงเล็กๆว่าทำไมไอ้ตรงมุมเนี่ยทำไมมันถึงเป็นภาพของเจ้าสกา Predator นะครับ ผมก็เลยอ้าวทำไมทำไมมันถึงไม่เป็นรูปของ Wolf วะนะครับผมอ่านะครับผมในแพ็กเกจทั่วไปนะครับก็สวยงามนะครับ ตามรูปแบบของงาน Hiya Toys เขานะครับผมอือหือแต่ผมชอบตรง artwork ตรงนี้มากเลยไม่เป็นตรงด้านล่างนะครับ artwork สวยมากนะครับผมเป็นงานจริงที่เขาถ่ายภาพมานะนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วครับภาพโปรโมทนะเพื่อนๆนะครับมันสวยอยู่แล้วนะครับผมภาพเนี่ยนะครับถ่ายอย่างกับเป็นงาน Hot Toys กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแต่ไองาน Hiya Toys ก็น่าจะรู้ๆนะว่ามันตัวกระจึ๋งหนึ่งนะครับผมหนึ่งต่อสิบแปดนะครับก็ประมาณสี่นิ้วเนาะประมาณนั้นนะครับประมาณ สามจุดเจ็ดห้าหรือว่าสี่นิ้วนิดๆประมาณนี้นะครับผมโอ้ยแพ็กเกจสวยงามเพื่อนๆอันนี้เป็นมือหนึ่งเลยนะครับผมได้มาจากร้านคุณวินนะฮะผมก็ต้องขอบคุณพ่อค้านะครับคุณวินนะครับผมที่ รู้สึกว่าเขาก็เริ่มทยอยส่งของกันแล้วนะนะครับผมนะครับผมก็ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไป pre กับพี่เขาไว้นะครับแล้วก็ได้ในราคาที่โอเคมากๆนะครับเป็นราคาหลักร้อยเนาะไม่ถึงพันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวคุณมนขออนุญาตนะครับไปแกะน้อง ออกมาก่อนนะครับเพราะเนี่ยมันมือหนึ่งเนาะยังยังไม่ได้แกะยังไม่ได้อะไรกับมันเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปแกะสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเอามาอวดเพื่อนๆว่าเวลาน้องออกมาจากกล่องแล้วเนี่ยจะหล่อขนาดไหนนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะสักแป๊บนะครับเพื่อนๆนะ แวบ ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนๆอื้อหือสวยงามมากๆนะครับผมกับน้อง Wolf Predator ของเรานะจ๊ะโอเคเดี๋ยวคุณมนขออนุญาตเอาแพ็คออกดีกว่านะเพราะว่านี่มันมองไม่ค่อยชัดเลยนะครับโอ้ยตื่นเต้นจังเลยเพื่อนๆ เฮ้ยชวบปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนๆอื้อหือ อาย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 า นะครับผมโอ้โห มาแล้วครับผมกับ จาวูฟนี่ผมขออนุญาตเรียกว่าจาวูฟนะ <laughs> นะครับผมกับจาวูฟของเรามานะครับเพื่อนๆโอ้โหเอาน้องออกมาจากแพ็คแล้วนะครับ สวยงามบานตะเกียงมากๆเพื่อนๆอื้อหือ detail รายละเอียด สุดยอดไปเลยนะครับว้าวเพื่อนๆสวยจริงๆครับผมสลับตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมสลับตัวนี้นะครับ สุดยอดไปเลยทีเดียวเชียวนี่ขนาดผมยังไม่ได้จับมันแอคท่า action อะไรเลยนะนะครับอันนี้เพียงแค่ออกมาจากแพ็คแล้วก็หมุนให้เพื่อนๆได้ดูว่านะครับในภาครวมนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โห ไอตรงกระเป๋า jetpack เขานี่สุดเดือดมากๆนะครับแล้วก็นี่นี่โอ้โหเท่เกินนะครับผมรายละเอียด detail เดือดมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูของในแพ็คนะครับว่านะครับของในแพ็คจะแถมอะไรมาบ้างเนาะขออนุญาตวางน้องก่อนนะครับปึ๊บ มาดูของในแพ็คแป๊บนะครับผมนี่เลยครับเพื่อนๆของที่แถมมาให้นะครับก็จะมีเป็นมือนะครับมืออีกสองข้างนะครับแล้วก็มีหอกยาวที่ตรงดีจังเลยนะครับผมแล้วก็ไอ้อะไรนะที่กงจักรเขานะครับแล้วก็มีนี่ครับทีเด็ดครับตัวนี้ครับก็คือจะมีเป็นแส้นะครับผม แส้ในเรื่องแหละนะครับที่เอาไว้แบบจัดการกับเจ้า Xenomorph หรือเอเลี่ยนนะครับหลายตัวเลยแส้นี้เฟี้ยวมากนะครับแล้วก็มือนะครับมือสองข้างที่สวยงามนะครับแล้วก็หอกอันนี้นะครับก็เป็นหอกทั่วไปเนาะที่มีมากับ เอ วี พี ทุกตัวอยู่แล้วนะครับโอเคอุ้ยนี่แถมมาเยอะเหมือนกันนะนะครับผมสลับตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะสวยงามบานตะเกียงมากๆนะครับผมเดี๋ยวคุมมวลนะครับจะขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ พาน้องไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะจัดท่าจัดทางสักนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุย detail รายละเอียดกันว่าสัดส่วนแล้วก็เรื่องของ detail ต่างๆสวยขนาดไหนเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวกลับมาครับ ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับเพื่อนๆ กับจาวูฟ Predator นะครับของเรานะครับ เพื่อนๆจ๋าโอ้ย โอ้ยซีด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  มันสวยจริงๆเพื่อนๆนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับพอเราบิดท่านิดนึงนะครับเอี้ยวตัวหน่อยนะครับอ้าแขนนิดหันหน้าหน่อยนะครับโอ้โหเพื่อนๆจ๋ามันเท่มากๆนะครับสวยจริงๆตัวนี้นะเพื่อนๆนะแล้วยิ่งไปเล่นกับฐานไดโอแบบนี้นะเพื่อนๆนะโอ้โหเข้ากันเข้ากันเลยนะจ๊ะอือหือสวยจริงๆครับสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวครูมวลขออนุญาตมาพูดถึงเรื่อง detail นิดนึงเนาะนะครับผม สวยจริงๆพวกคุณเอ้ยสวยเกินนะครับผม อ่ะนี่มาดูใกล้ๆเพื่อนๆโอ้โหยิ่งดูใกล้ๆก็ยิ่งแบบ ทีเด็ดเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับทีเด็ดจริงๆนะเพื่อนๆโอ้โหสำหรับกับเฮียวูฟเราเนี่ยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะครับผม สมการรอคอยครับสำหรับครูมวลนะครับผมเพราะว่าผมรอคอยเขามานานแสนนานมากๆนะครับที่จะได้จับได้ได้ขยับได้เล่นเขาได้เป็นเจ้าของเขานะครับแต่พอมานี่นะครับผมคุ้มค่ากับการรอคอยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะ detail นะครับรายละเอียดนะครับมันจะเป็น Predator งาน Hiya Toys ที่ตัวเล็กที่สุดเลยนะครับในบรรดางาน Predator ทุกๆตัวนะผมว่าตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวที่ ตัวเล็กผอมที่สุดแล้วนะครับผมเพราะตอนแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเหมือนกับว่าเจ้า Jungle Predator เนี่ยเหมือนกับว่าจะผอมจะผอมที่สุดแล้วนะนะครับผมแต่พอมาเจอ Wolf เนี่ยนะครับ Wolf จะผอมกว่า Jungle อีกนะเพื่อนๆเขาจะผอมกว่าแล้วก็ แขนขาจะ พูดยังไงดี เล็กกว่านะครับผม และยิ่งถ้าไปเทียบกับพวกบรรดา เอ วี พี ตัวก่อนๆที่เป็นภาคแรกนะครับอันนั้นคือเขาจะเป็นทรงอ้วนนะมันจะเป็นทรงหมีนะครับมันจะ แบบโอ้โหสเกลมันจะแตกต่างกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอามาเทียบให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอย่างถ้าเอาไปเทียบกับ ถ้าเอาไปเทียบกับ เอ วี พี นะเอาไปเทียบกับกับกับ เอ วี พี นะครับผม นี่ อย่างตัวนี้ เพื่อนๆเห็นไหมจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเพื่อนๆจะเห็นว่าโอ้โห ไอตัวฝั่งเนี้ยนะครับไอตัวฝั่งขวามือผมเนี่ยนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะอ้วนเลยนะเป็นพี่หมีอ่ะพี่หมีบึกบึนอ่ะนะครับผมแต่พอจ่าวุฟเนี่ยเพื่อนเพื่อนจะเพื่อนเพื่อนจะเห็นว่าจ่าวุฟจะผอมนะจะผอมกว่าจะดูสลิมกว่านะครับเนี่ยเห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับยิ่งวางคู่กันจะเห็นว่าโอ้โห ชัดเจนมากนะครับเพื่อนๆก็ดูที่ส่วนที่เป็นหัวก็ได้นะครับเนี่ยหัวนะครับจ่าวุฟจะหัวเล็กกว่างาน เอ วี พี ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า เอ วี พี ภาคแรกนะครับเขาจะเป็นทรงหมีเนาะนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาเทียบกับ Jungle อีกทีนะครับผม จุ๊บนี่ครับกับ Jungle Jungle ที่ผมมีนะครับเป็นตัวล่าสุดของ Jungle นะนะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีความใกล้เคียงละม้ายกันนะครับผมสเกลตัวจะคล้ายๆกันแต่ดูที่ขาเพื่อนๆจะเห็นว่า Jungle จะอวบกว่าเห็นไหมครับ Jungle จะอวบกว่าจะดูตัวหนากว่านะครับ ไอ้เจ้า Wolf เนี่ยนะครับจะดู slim slim จัดเลยนะครับผมซึ่งแบบเออมันก็สวยดีนะแล้วก็ส่วนหน้ากากนะครับหน้ากากรู้สึกว่า Wolf จะเล็กกว่ามันมันจะดูผอมๆกว่านะครับแต่ตัว Jungle จะดูอวบๆกว่านิดนึงนะครับ เออเนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างกันตรงนี้นะครับคือเจ้า Wolf เนี่ยนะครับจ่า Wolf เราเนี่ยเขาจะผอมกว่าชาวบ้านเขาแต่ detail เขาเดือดกว่าคนอื่นนะครับเพื่อนๆต้องบอกอย่างนี้นะครับ ในภาครวมนะครับ detail เนี่ยจะมีความแตกต่างจากคนอื่นนิดนึงด้วยนะครับในส่วนที่เป็นอย่างผมเนี่ย ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมเขาจะจะแบบจะแยกเป็นเส้นได้ดีกว่าตัวอื่นตัวอื่นบางทีมันจะมาเป็นก้อนๆจะมาเป็นปึกๆนะครับแต่ส่วน Wolf เนี่ยนะครับผมจะแบ่งเป็นเส้นๆมากมากขึ้นแล้วก็ขยับนะเพื่อนๆนะจุดขยับก็มันเป็น action figure เนาะมันก็ทั่วๆไปครับหมุนหัวหมุนตัวได้นะครับเนี่ยบิด ตามตัวได้นะครับตามโครงตามข้อก็หมุนได้ปกติทั่วไปได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ หมุนได้ปกติได้เลยนี่นี่เนี่ยครับ หมุนได้หมดนะครับแล้วก็ถอดอุปกรณ์ใส่อุปกรณ์ได้ขาเขอก็งอได้นะครับตามปกติทั่วไปได้เลยนะครับก็มันเป็น action figure ตามนั่นแหละนะฮะ นะครับผมก็เล่นได้สนุกครับจัดท่าจัดทางได้หลายแบบนะครับผมเนี่ยก็แต่ว่าตรงนี้ถอดไม่ได้นะสำหรับ jetpack นะครับเราถอด jetpack ไม่ได้มันติดมากับตัวเลยนะครับแล้วก็ส่วนนี้มันจะยืดได้ด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยส่วนนี้ก็ยืดได้หดได้แต่ก็ต้องค่อยๆนิดนึงนะเพื่อนๆนะระวังจะพังนะครับผมเพราะว่ามันก็บอบบางอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ เนี่ยนะครับปืนก็งอได้นะครับพับได้เก็บได้นะครับประมาณนี้นะครับหน้าก็หมุนได้นะครับแต่มันจะติด ตรงคอนิดนึงเพราะว่าตรงคอนี่รายละเอียดหลายอย่างมันเยอะเนี่ยมีทั้งกะโหลกมีทั้งไอ้ส่วนที่เป็นแบบที่ปิดคอเขาไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะครับมันก็ค่อนข้างที่แบบว่าจะหมุนยากหันยากอยู่แต่ก็หมุนได้นะครับไม่ใช่หมุนไม่ได้นะหมุนได้นะครับปกติเลย นะครับสำหรับตัวนี้โอ้โห detail ดีขนาดนี้นะครับเล่นสนุกขนาดนี้รออะไรกันเล่าจัดมาสิครับผมกับราคาที่ไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะสวยงามนะครับกับจาวุฟของเรานะครับผม detail การลงสีนะครับ จาวุฟจะลงสีได้โอเคมากๆนะครับมันจะดูไม่ประดักประเดิดนะครับมันจะดูเป็นแบบ มีการไล่เฉดได้ดีนะครับแล้วไอ้พวก ไอ้ที่มันเป็นกะเป็นจุดเนี่ยก็ลงออกมาได้ดีมันไม่โดดจนเกินไปนะครับแล้วก็มีการไล่เฉดให้เราด้วยนะครับแต่สีของ Wolf Predator เพื่อนๆมันจะออกแนวโทน เหลืองอมเขียว นะครับไอ้ส่วนที่เป็นสีสีเหลืองๆที่จะเป็นเนื้อเนื้อเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้ออมเขียวเล็กๆนะครับซึ่งมันก็สวยดีนะครับผม ส่วนหน้ากากนะครับหน้ากากที่เขาทำมานะครับ detail ละเอียดโอเคนะเพื่อนๆนะหน้ากากโอเคมากๆแต่ ถ้าจำไม่ผิดว่ามันจะมีตัวอักษรด้วยไหม แต่อันนี้ไม่มีนะเพื่อนๆนะจะมีเพียงแค่รอยแตกเฉยๆนะครับจะไม่มีตัวอักษรขึ้นมานะครับเราก็จะมีพวกตามแผล damage ทั่วไปก็จะมีร่องรอยการแตกการพังของหน้ากากนะครับอันนี้อันนี้ก็มีนะปืนนะครับปืนมีสองกระบอกนี่นะครับเออผมชอบปืนเขานะปืนเขาก็ขยับได้โอเคนะเพื่อนๆนะเนี่ยปืนมีการขยับแบบขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็มีการหมุนได้ด้วยนะครับสลับไอ้ส่วนที่เป็น กระบอกปืนนะครับหันได้ซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันเป็นเขาเรียกกันนะไอ้กระเป๋าเป้สะพายแกเนี่ยนะครับจริงๆเขาน่าจะทำมาให้เล็กกว่านี้หน่อยแต่ถามผมมันแอบใหญ่ มันแอบใหญ่ไปหน่อยเนี่ยไอ้ตรงสายตรงเนี้ย แอบใหญ่ไปนิดนึงนะครับใหญ่มันใหญ่ไปหน่อยแล้วมันป่องไงพอมันเป็นวัสดุอะไรไม่รู้แต่มันป่องนะครับมันก็เลยจะบวมๆนิดนึงแต่ว่าถ้าเราจัดท่าดีๆจัดมุมดีๆมันก็ดูโอเคมันมันไม่ดูทุเรศอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็ดูโอเคเลยแหละนะครับ แล้วก็มันจะมีไอ้ส่วนนี้เป็นน้ำยาใช่ไหมครับไอ้น้ำยาสีฟ้าที่เขาเอาไว้สำหรับแบบกบหลักฐานนะครับก็มีมาให้นะครับแต่ถอดออกมาไม่ได้นะ นะครับของที่อยู่ในกระเป๋านั้นเนี่ยจะรู้สึกว่าจะถอดออกมาไม่ได้นะครับทุกอย่างจะ fix ติดไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีไอ้ตะขอตรงนี้นะครับไอ้ส่วนที่เป็นเอวนะเพื่อนนะเอาไว้เกี่ยวกับอ่าอะไรนะ ไอ้ เรียกอะไรแส้ใช่ไหมแส้ไฟฟ้าของเฮียเขานะครับเออนะครับนั่นแหละนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่ตรงเนี้ยนะครับไอ้ตรงที่ปิดตรงเป้านะครับก็เป็นทั่วไปนะครับแต่ว่าลง detail ได้ดี นะครับเขาลง detail สีได้ได้แบ่งชัดเจนมากๆนะครับไอ้ตรงที่เป็นส่วนที่เป็นสีน้ำตาลที่มันน่าจะเป็นหนังใช่ไหมเขาก็ลงมีมันมันมันมีทั้ง น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะมีสองเฉดนะครับแล้วไอ้ส่วนที่เป็นสีเงินตามตัวตามชุดเกราะตามหน้าไอ้ตามหน้าอ่าหน้ากากอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นสีเงินที่เป็นเงินแบบเบา พูดไงดีมันเป็นเงินแบบเงางามนะครับแวววาววับเลยนะครับยิ่งเอาไปโดนกับน้ำยาฟุ้งฟิ้งเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีความสปุ้งสปริงนะครับกับพวกหน้ากากกับพวกส่วนที่เป็นโลหะเงินเงินนะฮะ แล้วก็ตรงส่วนขานะครับตรงสนับหน้าแข้งก็ทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ คือ คือรายละเอียดต่างๆดีมากๆเลยนะครับรองทงรองเท้านะครับมีที่มันเป็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับกรงเล็บอะไรสักอย่างอะที่ปิดรองเท้าเขาไว้ก็ทำออกมานะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นสนับมือ ก็ยังลงสีเงินมาให้นะครับคืออย่างที่บอกเพื่อน detail เนี่ยมันดีมากแต่ตัวมันเล็ก นะครับตัวมันก็จึ้งหนึ่งนะครับผมลง detail มาขนาดนี้กับราคาประมาณนี้ผมว่ามันก็ บ้าบอคนละครั้งข้างฝายังไงแล้วล่ะนะครับก็สุดๆแล้วแบบนี้ผมก็ ไม่รู้จะ happy ยังไงแล้วนะครับแล้วยิ่งมาเจอกับแสงกับไฟนะเพื่อนๆนะมันก็ยิ่งขึ้นแบบพวก detail ต่างๆที่มันเป็น texture ของตัวงานตัวงานปั้นอ่ะยิ่งแบบโอ้โหสุดยอดเข้าไปใหญ่ นะครับผมเฮ้ยตัวนี้ผมเชียร์นะครับสำหรับใครที่เป็นคอ Predator ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าสำหรับคนที่ชอบ Predator นะครับชอบ character แบบนี้นะครับผมเชียร์ตัวนี้คุณจะต้องมีนะครับตัวนี้ งานนะครับงานมันดีเลยล่ะนะครับกับราคาประมาณนี้ราคาแค่นี้เองนะครับกับสเกลงานอาจจะเล็กแต่สำหรับผมมันกำลังดีเพราะผมชอบสเกลแบบนี้หนึ่งต่อสิบแปดนี่คือถูกใจมากๆนะครับ สเกลมันเล็กแต่ detail มันเดือดราคาก็ดีนะครับเพราะมันก็ตกตัวละ เท่าไหร่อ่ะ แปดร้อยนิดๆอ่ะนะครับกับร้านพี่วินนะครับสามารถทักไปหาพี่วินเขาได้นะครับแปดร้อยนิดๆนี่ยังไม่รวมส่งนะนะครับผมแต่ว่าผมว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าตัวละพันกว่าผมก็เอาอยู่ดีแหละครับเพราะว่าผมชอบมากๆเลยสำหรับวูฟเนี่ยนะครับกับจ่าวูฟเนี่ยนะครับแกหล่อแล้วก็เท่แล้วก็ในหนังก็รู้อยู่เนาะว่าเป็น เอ วี พี เป็น Predator ที่ อภิมหาแห่งความเท่โคตรๆนะครับ จะมีคนบ่นบ่อยๆนะว่า เอ วี พี ภาคสองหนังไม่ได้เรื่องหนังห่วยผมสำหรับผมมันคือ หนังที่ดีหมดอะถ้ามันมี Predator ผมชอบหมดอะ <laughs> คืออย่างน้อยๆแค่เรื่อง เอ วี พี ภาคสองเนี่ยผมก็เชื่อว่าผมดูมากกว่ายี่สิบครั้งอะนะครับดูเยอะกว่ายี่สิบครั้งแน่นอนเพราะผมชอบตัว เอ วี พี ไอ้พวกพวกเอเลี่ยนพวก Predator ไงนะครับผมผมไม่สนแล้วว่าหนังจะเป็นยังไงขอให้มีตัว Predator มาก็โอเคแล้วนะครับอืมนะครับนี่คือเป็นความคลั่งไคล้ของ character ของครูมวลนะครับ แต่สำหรับจ่าวูฟเนี่ยโอ้โหตัวนี้นี่มันสุดยอดจริงๆนะครับสวยงามนะครับผมก็เชียร์เพื่อนๆถ้าใครยังไม่มีนะครับทักไปหาพี่วินได้เลยว่ายังมีหรือเปล่านะจ้าสำหรับตัวนี้เนาะ detail รายละเอียดบ้าบอคนละครังข้างฝามากๆครับตัวนี้สุดยอดจริงๆนะครับอ่าแล้วมันจะมีพวก ของแถมนะครับที่เขาแถมมาก็จะมีหอกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลองเอามาจับใส่หงใส่ห่องหน่อยดีกว่าเนาะมาถือหงถือหอกยืนหล่อๆมันน่าจะเฟี้ยวอยู่นะครับแล้วก็มีพวกกงจักรนะครับแล้วก็มีแส้เสียดายว่าแส้เนี่ยนะครับมันเป็นแส้ที่แบบว่าเขา เขาอันนั้นมาเนาะเขา เขาเป็นรูปแบบแบบเก็บมาเขาไม่ได้แบบว่าเป็นแส้ที่แบบว่าเอาไว้ยืดๆนะถ้าแบบแส้มันแบบ ปล่อยยาวแล้วก็มีการดัดได้นะโอ้โหมันจะสุดยอดมากๆเลยนะครับเพราะว่าในหนังเนี่ยแส้เฮียแกนี่แก แกใช้เฟี้ยวมาเลยนะใช่ไหมนะครับผมอ๋อ แหมจ่าวูฟนี่ หล่อทุกอนูจริงป่ะคุณเอ้ยนะครับผมไม่น่าตายเลยเสียดายมาก <laughs> นะครับผม โอเคโอ้ยตัวนี้ happy ถูกใจนะครับแล้วตัวนี้ผมสั่งมาสองตัวนะผมสั่งมาเป็นแบบ แบบหน้ากากแบบนี้แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นถอดหน้ากากนะครับอันนี้ spoil ไว้นิดนึงเดี๋ยวก็จะมีรีวิวตามมานะครับเออแล้วได้ข่าวว่าเหมือนกับว่า Hiya Toys เนี่ยเขาทำไปที่เป็นแบบถอดหน้ากากแต่เป็นแบบหน้ากากไอ้ไม่ใช่ถอดหน้ากากแต่เป็นรูปแบบแบบ damage ใช่ไหมที่แบบเฮียเขาจะกระอักเลือดอะนะครับจะมีเลือดเขียวๆออกมาด้วย แต่ก็ดูจากทรงแล้วผมก็ไม่น่าพลาดนะครับดูท่าน่าน่าน่าจะโดนตามน้ำไปนะครับผมรวมทั้งเจ้าตัว พีเดเลียนปะเออไอตัวที่มันเป็น บอสใหญ่ในเรื่อง เอ พี พี ภาคสองนะครับเจ้าพีเดเลียนนะครับก็ถ้าทำมาก็ว่าจะโดนอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันเองก็สวยนะครับอืม แต่ก็ต้องดูอีกทีว่าราคาจะเดือดขนาดไหนนะจ๊ะอุ้ยตัวนี้คุณมน happy มากๆนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับก็เอามาป้ายยาเพื่อนๆนะสำหรับคนที่อาจจะลังเลกับการที่จะซื้อดีหรือไม่หรือไม่ซื้อดีอันนี้ก็ขอให้เป็นคลิปที่เอาไว้สำหรับการตัดสินใจเนาะว่า detail เดือดขนาดนี้นะครับผมราคาดีขนาดนี้นะครับคุณจะรออะไรอยู่เล่าประมาณนั้นนะครับผมอ่า สำหรับวันนี้นะครับครูมวลก็จะมีของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมารอดูว่าในครั้งหน้าครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆกันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ครูมวลกับจาวุบไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย